บางทีสิ่งที่ดูเงียบสงบที่สุดกลับไม่ใช่ความสงบจริงๆ ถ้าคุณเกิดวันพุธกลางวันเดือนกันยายนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนเสียงในใจมันดังขึ้นเรื่อยๆ ความคิดบางอย่างที่เคยกดไว้จะค่อยๆผลักขึ้นมา จนคุณต้องหันกลับมาฟัง และตัดสินใจอะไรบางอย่างกับชีวิตจริงๆ สวัสดีครับ ผมหมอการณ์ นิมิตสุข พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง เดือนนี้สำหรับคนวันวันพุธกลางวัน คือจังหวะของการกลับมาฟังหัวใจตัวเองจริงๆ และการเลือกเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปอีกนาน เรามาฟังกันครับว่าสี่ด้านหลักของคุณจะเคลื่อนไปทางไหน ด้านการงาน การงานของคุณเดือนนี้จะชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ อะไรคือสิ่งที่ฝืน คุณอาจได้รับงานใหญ่ที่ท้าทายความสามารถ บางคนรู้สึกเหมือนทำงานหนักกว่าที่ควร บางคนอยากเปลี่ยนแปลงงานให้ตัวเองมีอิสระมากขึ้น ช่วงที่ควรระวังคือช่วงต้นเดือน ระวังการสื่อสารผิดพลาดหรือเอกสารตกหล่นจากความไว้ใจผิดคน คำแนะนำนะครับ จัดโต๊ะทำงานให้สะอาดและสว่าง เปิดพื้นที่ใหม่ๆ ทำบุญกับแสงสว่างเช่นเติมตะเกียง หรือถวายหลอดไฟ เชื่อว่าการเพิ่มแสงจะเปิดมุมมองใหม่ และทำให้ทางที่เดินดูชัดเจนขึ้น สำหรับเรื่องการเงิน เดือนนี้คุณอาจไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นแบบหวือหวา แต่คุณจะเริ่มเข้าใจว่าเงินไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือความมั่นคงและความสบายใจ บางคนได้เงินคืนจากการให้ยืม บางคนได้เงินจากงานเสริมเล็กๆ และคุณจะเริ่มหยุดใช้เงินเพื่อหนีความรู้สึก ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือนระวังเสียเงินกับเรื่องบ้าน หรือการช่วยเหลือญาติพี่น้องที่อารมณ์อ่อนไหว คำแนะนำนะครับ แบ่งเงินก้อนเล็กทำบุญ เช่นซื้อของให้ผู้ยากไร้หรือเลี้ยงอาหารสัตว์จรจัด การให้แม้เพียงเล็กน้อยจะเปิดกระแสเงินใหม่ๆ และทำให้การเงินไม่ติดขัด สำหรับเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้จะจริงขึ้นลึกขึ้น ถ้าโสดคุณอาจได้เจอใครบางคนที่สะท้อนความเป็นคุณอย่างแท้จริง ถ้ามีคู่จะมีบทสนทนาที่เปิดใจ และทำให้เข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าเลือกเงียบ ความอึดอัดจะสะสมและกลายเป็นกำแพง ช่วงที่ควรระวังคือช่วงปลายเดือน ระวังการเก็บเงียบ เพราะคิดว่าอีกฝ่ายควรเข้าใจเอง คำแนะนำ ทำบุญด้วยหัวใจใกล้ๆ เช่นซื้อของเล็กๆให้พ่อแม่ หรือช่วยเหลือคู่รักในสิ่งเล็กๆที่เขาต้องการ การให้แบบนี้เหมือนทำทานด้วยความรัก และจะสะท้อนกลับมาเป็นความอบอุ่นในความสัมพันธ์ ส่วนด้านสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้จะสะท้อนอารมณ์ชัดมาก ถ้าคุณกังวลคุณจะแน่นหน้าอก ถ้าคุณรู้สึกพูดไม่ออก ถ้าคุณไม่อยากพูด คุณจะรู้สึกเหนื่อยลึกๆ ถ้าคุณเกิดความเครียดคุณจะปวดหัว ช่วงที่ควรระวังคือช่วงกลางเดือน ระวังอาการเพลียสะสมจากการนอนหลับไม่สนิทหรือพักไม่พอ คำแนะนำนะครับ จัดห้องนอนให้โล่งและสะอาดเหมือนพื้นที่ว่างในใจ ทำบุญเกี่ยวกับชีวิต เช่นปล่อยปลาหรือบริจาคโลหิต นี่คือการคืนพลังให้ผู้อื่น ซึ่งจะย้อนกลับมาเป็นพลังชีวิตของคุณ พลังนิมิตประจำเดือน ประตูพลังงานของคนเกิดวันพุธกลางวันคือประตูแห่งการกลับมาฟังเสียงหัวใจ เดือนนี้คุณจะเห็นว่าหลายครั้งที่ผ่านมาคุณเลือกเพื่อให้คนอื่นสบายใจ แต่สิ่งที่ใจต้องการจริงๆกลับถูกวางไว้ข้างหลัง นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องกล้ากลับมาฟังหัวใจของตัวเอง และเมื่อคุณเลือกสิ่งที่ตรงกับใจจริงๆ โลกภายนอกจะค่อยๆเรียงตัวตามมา แนะนำฮวงจุ้ยเสริมพลังชีวิต สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน ประจำเดือนกันยายนนี้ พลังดินเท่ากับพลังมั่นคง ให้จัดมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของห้องนอนหรือห้องทำงานให้สะอาดเป็นระเบียบ วางถ้วยแก้วใสๆใส่เกลือเม็ดเล็กๆไว้ เกลือจะช่วยดูดซับพลังลบและเสริมความมั่นคง ทำไมต้องทำ ทิศตะวันออกเฉียงใต้คือทิศแห่งการเติบโตและความมั่นคง เมื่อพลังงานตรงนี้ใสและนิ่ง คนเกิดวันพุธกลางวันจะมั่นใจในเส้นทาง และไม่ถูกความลังเลพัดไปง่ายๆ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกำลังสับสน หรือต้องเลือกบางอย่างในชีวิต ผมอยากบอกคุณว่า ความลังเลที่คุณมีไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าหัวใจคุณกำลังพยายามบอกทางจริงๆ เดือนนี้ขอให้คุณได้เจอโอกาสที่ใช่ ขอให้เจอคนที่จริงใจ ขอให้สุขภาพใจคุณแข็งแรง และยืนหยัดได้อย่างสงบ คุณไม่ได้เดินอยู่ลำพังนะครับ ทุกอย่างมีพลังบางอย่างคอยเปิดทางให้เสมอ ถ้าคำทำนายนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก กดส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก หรือใครที่ควรได้ยินสิ่งนี้ในเวลานี้ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้า หมอการ Karn Nimitsuk พลังแห่งนิมิต นำพาสุขและความมั่งคั่ง สวัสดีครับ